สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากเอกสาร 2 ฉบับ คือ Risk Management and Trading Psychologies ของ Zerodha กับอีกอันคือ Technical Analysis จาก SRCC ครับ
สวัสดีค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะดูความเชื่อมโยงกันระหว่างเรื่องการบริหารความเสี่ยงจิตวิทยาของนักเทรด แล้วก็พวกรูปแบบราคาในตลาด
อืม ค่ะ
เราจะพยายามดึงเอาเกร็ดความรู้มุมมองที่แบบน่าสนใจที่สุดออกมา เพื่อให้เข้าใจปัจจัยต่างๆ ที่มันมีผลกับการลงทุนการเทรดได้ชัดขึ้น
ได้เลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่เรื่องความเสี่ยงก่อนดีไหมคะ
ดีเลยครับ
ในเอกสารของ Zerodha เนี่ยเขาพูดถึงแนวคิดเรื่องความเสี่ยงที่ไม่เป็นระบบ หรือ unsystematic risk ค่ะ
ความเสี่ยงที่ไม่เป็นระบบ
ใช่ค่ะ คือมันเป็นความเสี่ยงที่เฉพาะตัวของบริษัทนั้นๆ เลย ไม่ได้เกี่ยวกับตลาดโดยรวมนะคะ อย่างเขายกตัวอย่างกรณี Satyam Computers จำได้ไหมคะ ปี 2009 ที่มีข่าวเรื่องตกแต่งบัญชี
อ๋อจำได้ครับ ตอนนั้นดังมาก
พอข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยราคาหุ้น Satyam ก็คือดิ่งเลยค่ะทรุดหนักมาก แต่จุดที่น่าสนใจคือในขณะที่ Satyam ดิ่งเนี่ยหุ้นตัวอื่น หรือแม้แต่ดัชนีตลาดโดยรวม แทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลย
อืม
อันนี้มันชี้ชัดเลยว่าเป็นปัญหาภายในของบริษัทเองจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แบบนี้ก็แปลว่า ความเสี่ยงประเภทนี้เนี่ย เราสามารถลดผลกระทบมันได้ ด้วยการกระจายการลงทุนที่เรียกว่า diversification ใช่ไหมครับ ไม่เอาเงินไปลงที่หุ้นตัวเดียวหมด
ๆ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การกระจายการลงทุนนี่แหละค่ะ คือทางออก แต่ว่านะคะพอเรามองในภาพรวมของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดเนี่ย การวัดความเสี่ยงมันจะซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึง มันต้องดูเรื่องความสัมพันธ์หรือ correlation ด้วย
correlation
ค่ะ ว่าสินทรัพย์แต่ละตัวในพอร์ตเราเนี่ยมันมีแนวโน้มจะเคลื่อนไหวไปทางเดียวกัน หรือว่าสวนทางกันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ต้องดูเรื่องความแปรปรวนหรือ variance ด้วยค่ะ ซึ่งมันจะบอกว่าผลตอบแทนที่เป็นไปได้เนี่ยมันกระจายตัวห่างจากค่าเฉลี่ยมากน้อยแค่ไหน
อืน่าสนใจครับ พอพูดเรื่องความเสี่ยงแล้ว มันก็ต้องโยงไปเรื่องจิตวิทยาด้วยใช่ไหมครับ ผมนึกถึงเรื่องเล่าในเอกสาร Zerodha เลย ที่มีคนถือหุ้น MRF ไว้นานมาก ตั้ง 25 ปี
อ๋อค่ะ
จนแบบรวยมหาศาลเลย เพราะเขาแทบจะลืมไปแล้วว่ามีหุ้นตัวนี้อยู่
ใช่ค่ะ
ก็น่าคิดนะครับว่าถ้าเกิดเขาคอยเช็คราคาหุ้นตลอดเวลาเนี่ยอาจจะทนแรงกดดันจากอคติต่างๆ ไม่ไหว เผลอๆขายทิ้งไปก่อนนานแล้วก็ได้
เรื่องนี้สะท้อนภาพได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ว่าอคติหรือ biases ทางจิตวิทยาเนี่ยแหละ คือกำแพงสำคัญเลย มันกั้นระหว่างนักเทรดกับผลกำไรได้เลยนะคะ ในเอกสาร Zerodha ก็ยกตัวอย่างไว้หลายข้อเลย ที่เจอบ่อยๆนะคะ เช่น อย่างแรกคืออคติยึดติดหรือ anchoring bias ค่ะ
ยึดติดแบบไหนครับ
คือการที่เราไปยึดติดกับข้อมูลแรกที่เราได้รับมากเกินไปค่ะ เช่น เขาเล่าว่ามีคนตั้งใจจะซื้อหุ้น Sundram Clayton ที่ราคา 270 พอราคาขยับขึ้นไปนิดหน่อย ก็ไม่ยอมซื้อ เพราะใจมันยึดกับเลข 270 ไปแล้ว
อ๋อ แบบตั้งธงไว้แล้ว
ใช่ค่ะ สุดท้ายคือพลาดโอกาสใหญ่ไปเลย เพราะหุ้นมันขึ้นไปอีกเยอะมาก กลายเป็นว่าตัดสินใจโดยไม่ได้ดูสัญญาณตลาดจริง ๆ นะตอนนั้นเลย
โห อันนี้น่ากลัวนะเนี่ย
แล้วก็มีอคติของนักพนันหรือ Gambler's Fallacy อันนี้ก็เจอบ่อยค่ะ
อคตินักพนัน
ค่ะ คือความเชื่อผิดๆว่าผลลัพธ์ในอดีต อย่างเช่นเราเทรดแพ้ติดกันมาหลายครั้ง หรือชนะติดกันมาหลายครั้งเนี่ย มันจะมีผลต่อความน่าจะเป็นในครั้งต่อไป ทั้งที่จริง ๆ แล้วการเทรดแต่ละครั้งมันเป็นอิสระต่อกันนะคะ
อืม จริงด้วย
ผลคืออะไรคะ ก็ทำให้นักเทรดไปเพิ่มหรือไปลดขนาดการลงทุน แบบไม่มีเหตุผลรองรับที่ดีพอ
เข้าใจเลยครับ
แล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
มีอคติยืนยันค่ะ confirmation bias อันนี้ก็เป็นกันเยอะ
อันนี้เหมือนเคยได้ยินครับ ค่ะ คือเราจะพยายามมองหาแต่ข้อมูลที่มันสอดคล้องหรือยืนยันความเชื่อเดิมของเรา สมมุติว่าเรามีมุมมองเชิงบวกกับหุ้น Tata Motors อยู่แล้ว เราก็จะให้น้ำหนักกับข่าวดีเป็นพิเศษ แล้วก็อาจจะมองข้ามหรือให้น้ำหนักข่าวร้ายน้อยลงไปโดยไม่รู้ตัว
อืม
เหมือนเราเลือกฟังแต่สิ่งที่อยากฟัง off control
ภาพลวงตา
คือความเชื่อมั่นแบบผิดๆค่ะว่าเราเนี่ยสามารถควบคุมหรือคาดการณ์ตลาดได้แม่นยำกว่าความเป็นจริง ซึ่งมันมักจะเกิดจากการที่เราไปใช้เครื่องมือ หรือการวิเคราะห์อะไรที่มันดูซับซ้อนมากๆ จนเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเก่ง เราเหนือกว่าตลาด
<laughs> อันนี้ก็คงมีคนเป็นเยอะ
และสุดท้ายที่อยากยกมาคืออคติจากเหตุการณ์ล่าสุดค่ะ recency bias
อันนี้เกี่ยวกับเวลา
ใช่ค่ะ คือการที่เราให้น้ำหนักกับข้อมูลหรือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดมากจนเกินไป เช่น เราเห็นแท่งเทียนล่าสุดของหุ้น Coffee Day CCD เป็นสีเขียวสวยเลย เราก็อาจจะมองข้ามหรือลืมปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลที่เคยเป็นข่าวใหญ่ก่อนหน้านั้นไปชั่วขณะหนึ่ง
โห ฟังดูแล้วอคติพวกนี้มันแทรกซึมอยู่ในการตัดสินใจของเราได้ง่ายมากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือจิตวิทยาพวกนี้มันส่งผลต่อการตัดสินใจเราเยอะจริง
คำถามคือแล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดี เครื่องมือหรือกลยุทธ์อะไรพอจะช่วยได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วเครื่องมือบริหารจัดการความเสี่ยงที่สำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่ง ที่เอกสารเซโรดาเน้นย้ำเลยก็คือ การกำหนดขนาดสถานะหรือ position sizing ครับ
Position sizing
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นยาถอนพิษของ Gambler's Fallacy ได้ดีเลยนะคะ เพราะมันช่วยบังคับให้เราควบคุมความเสี่ยง ไม่ให้การเทรดที่ผิดพลาดแค่ครั้งเดียว มาสร้างความเสียหายหนักเกินกว่าที่เราจะรับไหว
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับว่าทำยังไงไอ้ position sizing เนี่ย
ได้ค่ะ ในเอกสารเขามีตัวอย่างการคำนวณแบบ percentage risk ใช่ไหมครับ สมมติว่าเรามีเงินทุน 500,000 บาท
ค่ะ
เราก็กำหนดก่อนเลยว่าในการเทรด 1 ครั้งเนี่ย เรายอมเสี่ยงขาดทุนได้สูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินทุน สมมติตั้งไว้ที่ 1.5%
1.5%ของ 500,000 ก็คือ 7,500 บาท
ใช่ครับ ทีนี้พอเราจะเทรดสมมติเป็น Tata Motors Futures เราก็ต้องดูก่อนว่าจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่เราตั้งไว้เนี่ย ถ้าโดนขึ้นมาจริง ๆ เราจะขาดทุนเท่าไหร่ต่อหนึ่งสัญญา
ค่ะ
สมมติคำนวณออกมาแล้วขาดทุน 5,475 บาทต่อสัญญา
อือฮึ
เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะเข้าเทรดได้กี่สัญญา ก็เอา 7,500 หารด้วย 5,475 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันจะได้ประมาณ 1.36
ก็แปลว่าเราเข้าได้แค่ 1 สัญญาเท่านั้น เพื่อให้มั่นใจว่าถ้าขาดทุนขึ้นมาจริง ๆ มันจะไม่เกิน 7,500 บาทที่เราตั้งลิมิตความเสี่ยงไว้
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือหัวใจของการควบคุมความเสี่ยง ไม่ให้เสียหายหนักเกินไป แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องการจัดการความเสี่ยงแล้วเนี่ย เอกสารอีกฉบับจาก SRCC เขาก็พูดถึงเรื่อง technical analysis ด้วยนะคะ
อ๋อ เรื่องกราฟ เรื่องเทคนิค
ใช่ค่ะ Technical Analysis ก็ถือเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่นักเทรดใช้ พยายามหาจังหวะเข้าออกตลาด โดยพยายามจะระบุแนวโน้มหรือเทรนด์อย่างเช่น Dow Theory ที่แบ่งแนวโน้มเป็น primary secondary minor trend
แนวโน้มหลัก แนวโน้มรองอะไรแบบนั้น
ค่ะ หรือการมองหารูปแบบราคาหรือ price pattern ที่มันมักจะเกิดขึ้นซ้ำๆ อย่าง head and shoulders หรือ double top bottom ซึ่งเขาเชื่อว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณบอกการกลับตัวของแนวโน้มได้
อืม ครับ
แต่จุดสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือเราต้องใช้เครื่องมือเหล่านี้อย่างเข้าใจ และต้องระวังมาก ๆ ที่จะไม่ตกหลุมพราง illusion of control อีกครั้ง
อ๋อ คืออย่าไปเชื่อมั่นในเครื่องมือมากเกินไป
ใช่ค่ะ อย่าเชื่อมั่นในสัญญาณทางเทคนิคมากจนเกินไป จนลืมดูปัจจัยอื่น ๆ หรือละเลยเรื่องการบริหารความเสี่ยงและ position sizing ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
เข้าใจแล้วครับ ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงดีล่ะครับ การที่เรามาสำรวจข้อมูลชุดนี้กันเนี่ย มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า ความสำเร็จในตลาดหุ้นหรือการลงทุนเนี่ย มันไม่ได้มาจากแค่ความสามารถในการวิเคราะห์ที่แบบว่าเฉียบคมอย่างเดียว
อืม ค่ะ
แต่มันต้องเป็นการผสมผสานกันระหว่างการบริหารความเสี่ยงที่ดีที่รัดกุม กับการเท่าทันและควบคุมจิตวิทยาหรืออคติในใจเราเองด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่ข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ จากการคุยกันวันนี้ หรือว่าความเสี่ยงที่แท้จริงที่อันตรายที่สุดในการลงทุนเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ความผันผวนของตลาดที่เราเห็นเห็นกันอยู่
แต่เป็นอะไรครับ
แต่เป็นความคิดและอคติที่มันซ่อนอยู่ในใจของเราเอง ที่เราอาจจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ
โห
ซึ่งต่อให้เรามีเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิค หรือปัจจัยพื้นฐานที่ดีเลิศแค่ไหน มันก็อาจจะไร้ประโยชน์ไปเลย ถ้าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถควบคุมใจของเราเองได้ จริงไหมคะ
จริงอย่างยิ่งเลยครับ เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ชวนให้กลับไปคิดต่อมากๆเลยครับ